เคยสงสัยกันไหมคะว่า ระบบการเงินที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้เนี่ยมันมีที่มาที่ไปยังไงกันแน่ วันนี้เราจะมาเจาะลึกข้อโต้แย้งที่น่าสนใจมาก ๆ ในหนังสือ The Fiat Standard ของ Saifedean Ammous ซึ่งเขาบอกว่าระบบนี้ไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะครับ แต่เป็นระบบที่ถูกออกแบบและสร้างขึ้นมา มาเริ่มกันที่คำพูดนี้เลยฮะ จากยุค 1920 มันบอกใบ้ถึงการแบ่งแยกสกุลเงินออกเป็น 2 ระดับ ซึ่งนี่แหละฮะเป็นเหมือนจุดสตาร์ทของข้อโต้แย้งหลักในหนังสือเล่มนี้เลย ที่ว่าระบบการเงินโลกของเราเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เท่าเทียมกันสำหรับทุกคน เอาละครับ เพื่อที่จะเข้าใจว่าทำไมผู้เขียนถึงคิดแบบนั้นเนี่ย เราต้องย้อนเวลากลับไปดูจุดเปลี่ยนที่สำคัญมากๆ ในประวัติศาสตร์การเงินโลกครับ นั่นก็คือช่วงหลังสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง หลังการประชุมที่เจนัวปี 1922 นะครับ โลกเราก็ได้รู้จักกับระบบใหม่ที่เรียกว่ามาตรฐานปริวรรตทองคำ ผู้เขียนเขาชี้เลยนะครับว่านี่คือการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ เพราะมันเปลี่ยนกฎพื้นฐานไปเลย ว่าใครกันแน่ที่ได้ถือทองคำจริง ๆ ซึ่งเป็นรากฐานสำคัญของเงินในยุคนั้น อ่ะ ลองมาดูตารางเปรียบเทียบนี้กันหน่อยครับ ฝั่งซ้ายเนี่ยคือระบบเดิมๆเลย ทุกประเทศถือทองคำจริง ๆ ส่วนฝั่งขวาคือระบบใหม่ที่ส่วนใหญ่ถือแค่ดอลลาร์หรือปอนด์แทน ความแตกต่างนี้ล่ะครับ ที่หนังสือบอกว่า เป็นจุดเริ่มต้นของความไม่เท่าเทียม เพราะมันให้อำนาจพิเศษกับบางประเทศขึ้นมาทันที นี่คือกลไกสำคัญที่หนังสือชี้ให้เห็นเลยครับ พูดง่ายๆก็คือ ประเทศที่สกุลเงินของตัวเองถูกใช้เป็นเงินสำรองอย่างสหรัฐและอังกฤษ สามารถพิมพ์เงินเพิ่มได้ง่ายกว่าคนอื่น แล้วก็ส่งต่อภาระเงินเฟ้อนั้นไปให้ประเทศอื่นที่ถือเงินของเขาอยู่ มันก็เหมือนกับการส่งออกเงินเฟ้อของตัวเองออกไปนั่นแหละครับ ปรากฏการณ์นี้แหละครับที่ถูกเรียกว่า ชาตินิยมทางการเงิน จากที่เคยเป็นสินทรัพย์ที่เป็นกลางๆในตลาดโลก เงินเนี่ยกลายเป็นเครื่องมือในเกมการเมืองของแต่ละชาติไปแบบเต็มตัวเลย แล้วคำถามคือ โครงสร้างนี้มันทำงานผ่านอะไรล่ะ หนังสือเขาก็ชี้เป้าไปที่สถาบันระหว่างประเทศขนาดใหญ่ 3 แห่งเลยครับ ที่ถูกเรียกว่าเป็นกลไกหลักที่คอยขับเคลื่อน แล้วก็ค้ำจุนระบบเงินเฟียตนี้ไว้ สถาบันแรกเลยก็คือ IMF ครับ ในมุมมองของหนังสือเล่มนี้นะครับ หน้าที่จริง ๆ ของ IMF เนี่ย คือการเป็นผู้ให้กู้รายสุดท้าย เพื่อให้แน่ใจว่าประเทศต่างๆ จะยังคงอยู่ในระบบเงินดอลลาร์ต่อไป แม้ต้องเข้าไปอุ้มประเทศที่บริหารเศรษฐกิจผิดพลาดก็ตาม ต่อมาก็คือธนาคารโลกครับ ผู้เขียนเขาชี้ว่าโมเดลของธนาคารโลกเนี่ยจะเน้นไปที่การให้รัฐบาลกู้เงินไปทำโปรเจกต์ใหญ่ ๆ ซึ่งมันก็คือการส่งเสริมแนวคิดการพัฒนาที่ควบคุมจากส่วนกลาง แทนที่จะปล่อยให้เป็นไปตามกลไกตลาดเสรี และสุดท้ายครับ WTO ในมุมมองของหนังสือเล่มนี้นะครับ WTO ไม่ได้ทำหน้าที่ส่งเสริมการค้าเสรีจริง ๆ หรอก แต่กลับทำหน้าที่เหมือนเป็นผู้กำกับดูแลการค้า เพื่อปกป้องผลประโยชน์ของบรรษัทข้ามชาติใหญ่ๆซะมากกว่า คำถามสำคัญเลยก็คือ แล้วองค์กรพวกนี้ต้องรับผิดชอบต่อใครล่ะ ผู้เขียนเนี่ยวิเคราะห์ลึกลงไปในประเด็นนี้เลยนะครับ แล้วก็ชี้ให้เห็นถึงปัญหาใหญ่ที่เขาเรียกว่า การไร้ซึ่งความรับผิดชอบ ที่มันฝังรากลึกอยู่ในโครงสร้างขององค์กรเหล่านี้เลย โอ้โห ภาพนี้อธิบายปัญหาได้ชัดเจนมากเลยครับ มันคือสิ่งที่หนังสือเรียกว่า วงจรผลตอบรับที่พังทลาย ลองดูสิครับ คนที่จ่ายเงินเนี่ยไม่ใช่คนเดียวกับที่รับผลประโยชน์จากโครงการ สุดท้ายก็เลยไม่มีใครมาคอยตรวจสอบผลลัพธ์ที่แท้จริงได้เลย นี่คือสิ่งที่นักเศรษฐศาสตร์เขาเรียกว่าปัญหาตัวการตัวแทนครับ ถ้าจะให้อธิบายง่าย ๆเลยนะคะ ก็คือเมื่อคนที่ตัดสินใจไม่ต้องรับผลกระทบจากการตัดสินใจของตัวเองโดยตรง เขาก็จะให้ความสำคัญกับการรักษาตำแหน่ง องค์กรของตัวเอง มากกว่าผลประโยชน์ของคนที่เขาควรจะไปช่วยเหลือจริง ๆ และเมื่อไม่มีความรับผิดชอบ ผลที่ตามมาก็คือหายนะสิครับ ผู้เขียนชี้ว่า นี่แหละครับ คือจุดเริ่มต้นของวงจรหนี้สินที่ไม่จบไม่สิ้น ที่ดักจับประเทศกำลังพัฒนาจำนวนมากเอาไว้จนถึงทุกวันนี้เลย ไทม์ไลน์นี้จะแสดงให้เห็นลำดับเหตุการณ์ที่มันเหมือนกับโดมิโนล้มเลยครับ ซึ่งนำไปสู่วิกฤตหนี้สินครั้งใหญ่ในยุค 80 ตามที่หนังสือได้อธิบายเอาไว้ และนี่คือผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นครับ กราฟนี้แสดงให้เห็นเลยว่าหนี้สินของประเทศกำลังพัฒนา มันระเบิดขึ้นมามหาศาลขนาดไหน ในช่วงเวลาแค่สั้นๆ หลังจากยุคที่เรียกว่าเงินหาง่าย นี่คือภาพสะท้อนของวิกฤตที่กำลังจะตามมาเลยครับ และพอประเทศต่างๆ เริ่มจะจ่ายหนี้ไม่ไหว IMF ก็เข้ามาพร้อมกับข้อเสนอช่วยเหลือ ที่มาพร้อมกับเงื่อนไขที่เรียกว่าการปรับโครงสร้าง ซึ่งฟังเผินๆมันก็ดูดีนะครับ เหมือนเป็นการปฏิรูปสู่ตลาดเสรี แต่ผู้เขียนเขาแย้งว่า เนื้อแท้ของมันกลับเป็นคนละเรื่องเลย ในทางปฏิบัติแล้วเนี่ย ตามที่หนังสืออธิบาย การปฏิรูปพวกนี้มักจะหมายถึงการแปรรูปทรัพย์สินของรัฐไปให้เอกชนที่มีเส้นสาย การขึ้นภาษีกับประชาชนทั่วไป และการวางแผนจากส่วนกลางโดยรัฐบาลที่ก็ยังคงเป็นหนี้ต่อไป สรุปง่ายๆก็คือ มันไม่ได้นำไปสู่ตลาดเสรีอย่างที่กล่าวอ้างเลยครับ และพอเวลาผ่านไปหลายทศวรรษ ผลลัพธ์ที่แท้จริงของระบบนี้มันคืออะไรกันแน่ ในบทสรุปสุดท้ายนะคะ ผู้เขียนเขาได้ประเมินผลกระทบของมันเอาไว้อย่างน่าสนใจมากๆ ตารางนี้คือสรุปแก่นของข้อโต้แย้งทั้งหมดเลยครับ ด้านหนึ่งคือเป้าหมายที่ประกาศไว้แบบสวยๆ กับอีกด้านคือวัตถุประสงค์ที่แท้จริง ที่ผู้เขียนเขาอ้างว่ามันซ่อนอยู่เบื้องหลังการทำงานขององค์กรเหล่านี้ ผู้เขียนยังยกตัวอย่างความสำเร็จของประเทศอย่างจีนและอินเดียขึ้นมาด้วยนะครับ ซึ่งเริ่มพัฒนาแบบก้าวกระโดดหลังจากที่พวกเขาลดการควบคุมจากภาครัฐ และเปิดเสรีตลาด นี่คือหลักฐานที่มันสวนทางกับโมเดลของสถาบันการเงินระหว่างประเทศพวกนี้แบบสิ้นเชิงเลย ดังนั้นบทสรุปที่ผู้เขียนทิ้งท้ายไว้ก็คือ ระบบเงินเฟียตเนี่ยไม่ใช่เครื่องมือที่เป็นกลาง แต่มันคือกลไกทางการเมืองที่ออกแบบมาเพื่อถ่ายโอนความมั่งคั่ง ผ่านเงินเฟ้อ มันมีผู้ชนะและผู้แพ้ที่ชัดเจน และถูกสร้างขึ้นมาเพื่อรักษาโครงสร้างอำนาจของคนบางกลุ่มเท่านั้น และสุดท้ายนี้หนังสือเล่มนี้ก็ได้ทิ้งคำถามสำคัญให้เรากลับไปขบคิดกันต่อครับว่า ต้นทุนที่ซ่อนอยู่ของเงินที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้ มันคืออะไรกันแน่